ทางรัฐบาลนะคะก็ได้มีการขับเคลื่อน สิบเอ็ด อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เรือธงไทยให้ประสบผลสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ทางท่านสุรพงษ์สืบวงลีรองประธานที่ปรึกษาคณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวถึงว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการเน้นย้ำให้เดินหน้านโยบายซอฟต์พาวเวอร์อย่างเต็มตัวหลังจากตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการวางรากฐานปรับแนวทางในการดำเนินงานจนเกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนค่ะซึ่งภาครัฐเนี่ยก็ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกขณะที่ภาคเอกชนนะคะก็ทำหน้าที่ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์อย่างจริงจังและเร็วๆนี้เนี่ยท่านนายกท่านนายกนะคะก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติและคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติชุดใหม่แทนชุดเดิมซึ่งหลังจากนี้เนี่ยจะมีคณะกรรมการเข้ามาขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงการบรรจุอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเพิ่มขึ้น สิบเอ็ด อุตสาหกรรมค่ะในเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีการนำนวดแผนไทยเสริมความแข็งแกร่งให้กับประเทศไทยก่อนค่ะ สำหรับท่านรองประธานที่ปรึกษาคณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะถึงยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนนโยบายอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยนต์สำคัญในการขับเคลื่อนประเทศค่ะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะก้าวพ้นจากรายได้ปานกลางทำให้คนไทยก้าวพ้นจากความยากจนและซอฟต์พาวเวอร์นะคะก็เป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลเนี่ยตั้งใจจะทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนอย่างครบวงจรต่อไปเรื่อยๆด้วยค่ะ